กลับมาพบกับ Money Talk Daily นะครับ ดร.นิเวศ เหมวชิระวรากร อาจารย์เสน่ห์ศรีสุวรรณ อาจารย์ถาวรโชติชื่อและผมไพบูลย์เสรีวิวัฒนากำลังเสวนากันถึงเข็มทิศลงทุน
อืม
ก่อนพัก
ครับ
อาจารย์ถาวรแนะนำวิธีลงทุน
อ่า
6 ทิศ
หกทิศ
ทิศที่1
ทิศที่หนึ่งก็แปลว่า
ด้านที่1
ด้านที่หนึ่งนั่นแหละไปลงทุนต่างชาติ
ลงทุนต่างชาติหวังผลชาติหน้า
ชาติหน้า
เพื่อทำบุญ
ลงทุนทำบุญ
ทำดีทำบุญทำกุศล
ทำดีทำบุญ ถ้าด้านที่2
ลงทุนโดยไม่หวังผลตอบแทน
ก็คืออย่าไปหวัง
ลงทุนแบบ TI
TI ถาวร
Investment
ก็คือพวกประกันทั้งหลาย
ใช่ครับ
อย่าไปหวังให้มันเกิดเลย
ไม่หวัง
นะครับ3
ลงทุนแบบค้ากำไรเกินควร
ก็คือลงแล้วให้มันได้ผลเยอะๆในวงกว้างแบ่งปันเขา
เยอะก็แบ่งปันเขาแบ่งปัน ยิ่งแบ่งยิ่งดีครับ
แบ่งปัน 4
สี่คือลงทุนเพื่อให้ตัวเองดูดี ก็เน้นเรื่องของสุขภาพเน้นเรื่องของการพัฒนาตัวเอง ไม่ได้เน้นความสวยความงาม
ครับ
ครับ
5
ลงทุนดูแลเจ้าหนี้ อันนี้สำคัญมาก
จะ ผู้มีพระคุณ
ผู้มีพระคุณเรา
ก็คือพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้มีพระคุณทั้งหลาย
ครับ
6
ลงทุนแบบคนเกษียณไม่โลภมาก ครับ
อย่าไปหวังผลมากๆหวังผลที่พอเหมาะมีเหตุมีผลในการหวังผลนั้น
ครับ ครับ
จะไม่เจ๊ง
ใช่ครับ
ส่วนอาจารย์เสน่ห์ก็เสนอศีลห้า
อ่า
ศีลห้าอันได้แก่ปาณาติปาตา
อ่า อ่า
ก็คือการไม่ฆ่าสัตว์แต่ชีวิตซึ่งหมายถึงการฆ่าตัวตายด้วย
อืม
ก็คือไม่เป็นแมงเม่า
ไม่เป็นแมงเม่าไม่มั่ว
สอง ก็อทินนาทานาก็คือไม่ลักทรัพย์เงินที่เอามาลงทุนต้องเป็นเงินซื่อสัตย์สุจริตไม่ไปเอาทรัพย์สินของใครมาลงทุนถูกไหมฮะ
ไม่ไปหลอกเข้ามา
ไม่ไปหลอกเข้ามานะฮะและสามก็คือกาเมสุมิชา
ครับ
ก็คือต้องไม่ประพฤติผิดในกามเวลาจะลงทุนตัวไหนก็ต้องรักตัวนั้นต้องเอาจริงเอาจังต้องศึกษาอย่างแท้จริง
ไม่ใช่ใครบอกอะไรก็แวบไปแวบมา
ไม่ใช่ว่าประเภทอะไรสนุกสนุกไปอย่างนั้นเองมันไม่ใช่และสี่ก็คือมุสาวาทาก็คือไม่พูดปดไม่มดเท็จไม่สร้างข่าวลือไม่สร้างทำให้เกิดความเข้าใจผิดที่คลาดเคลื่อนเป็นความเสียหายในการลงทุน
อ่า
และห้าก็คือสุราเมรยมัชฌปมาซึ่งอันนี้ก็หมายถึงว่าไม่มัวเมาไม่หลงไหลในการลงทุนต้องลงทุนอย่างมีสติต้องครองซึ่งความรู้ในการลงทุน เราเรียกว่าศีลห้าสำหรับการลงทุนซึ่งเป็นเข็มทิศของนักลงทุน
ขณะเดียวกันก็ต้องยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงในการลงทุนมีความพอประมาณมีเหตุมีผลในการลงทุนมีภูมิคุ้มกัน
อืม อืม
อืม
มีฐานของความรู้และคุณธรรมช่วยส่งเสริม
อ่า
อ่า
ทีนี้มาอาจารย์นิเวศ
ของผมนี่ก็จะเป็นอะไรที่หนักนิดหน่อย
หนักเลยเหรอ
นะ
หนักหน่อย
โอ้
เอาไปใช้ลงทุนในหุ้นจริงๆเลย
อ่า
เหรอ
อ๋อเหรอ
ไม่ต้อง apply ของผมเนี่ยจะมี10 ข้อ
โอ้โห
10 ข้อ
10 ทิศเลยนะ
10 ทิศ
ที่เลยนะ
สบายละ10 ทับ 10ทิศ
โอ้ปะ
เริ่มตั้งแต่
เขา 6ทิศ
เออ 5 ข้อไอ้นี่10
5 ข้อ 5 3หลัก2 2 2เสริมหนุน
อ่า
นี่10 เลย
10 เลย
โอ้โห
แล้วก็
ยักษ์ขอบไปเนี่ย
ไล่ตั้งแต่ ทิศสำคัญสำคัญ
อืม
ทิศใหญ่ๆเลย
อ่า อ่ามีทิศใหญ่ทิศเล็กด้วย
มอง มันก็เป็นรายละเอียดเป็นแบบว่าเหมือนกับเป้าใหญ่ๆเลย
เป้าใหญ่
อืม
จะไปเชียงใหม่เนี่ย
อ่า
เออ
ชี้ไปทางเหนือเลย
อ่า
แล้วเดี๋ยวจะมีที่เล็กๆตามซอยตามถนนไป
อะไรหมายถึงว่ามีเป้ามีอะไรมีเหมือนกับไอ้
มีเส้นทางหลวง
เขาเรียกอะไรนะไอ้ GPS
เส้นทางหลวง
ทางหลวงเป็นทางหลวง
ใช่ไหม ไอ้ GPS นะ
บอกเส้นทาง
ไปบอกเส้นทางจากเส้นทางใหญ่ไปหาเส้นทางเล็ก
เป็น global
เข้าไปถึงเป้าหมายเลย
ใช่
positioning system
ฟังเสร็จปุ๊บไปซื้อหุ้นได้เลย
อืม
โอ้โหอ้าว
อ่า อ่า
10 ทิศทิศที่หนึ่ง
อันแรกเลยเนี่ย
อันแรก
เวลาจะซื้อหุ้นเนี่ยอย่าไปคิดว่าหุ้นก็คือกระดาษชิ้นเล็กๆที่มันขึ้นขึ้นลงลงได้ราคา
ให้คิดว่าเป็นอะไร
ให้คิดว่ามันคือธุรกิจ
โอ้
โอ
เอ้อเว้ยใช่เว้ย
มันมี
เลย
โรงงาน
โอ้เว้ย
มันมีสินค้ามันมีคนงาน
โอ
อืม้
มันมียี่ห้อ
โอ
อืม
มีระบ้บมีอะไรทุกอย่างพร้อม
โอ
อืม้อืม
ผลิตสินค้ามาขาย
โอ
อืม
นี่สำคัญมากนะเพราะว่า
้
ถ้าเรายังไม่คิดว่าเราอยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจ
ประเภท
ที่มี
อืม
นี้
โรงงานมีอะไรก็
ก็อย่าไปลง
อย่าไปลง
อืม
อย่าไปคิดว่าหุ้นมันคือกระดาษขึ้นขึ้นลงลง
อืม
จริงๆตอนนี้กระดาษก็ไม่มีหรอก
หรือไปเก็งกำไรอะไรอย่างนั้นต้องคิดว่าเป็นธุรกิจ
อ่า
ไอ้พูด
ใช่
ที่เราเข้าไปซื้อ
อย่างนี้เดี๋ยวพวกหุ้นกระดาษก็ไม่มีคนลงทุนเด็
หุ้นกระดาษหุ้น
มีไหม
ใช่
ทำกระดาษใช่ไหม
ไม่ใช่อย่างนั้น
ของหุ้นปูนซีเมนต์อะไรไม่ได้เหรอ
<laughs> ไม่ใช่
อ๋อเหรอ
อ่า
อ๋อหมายถึงว่าให้รู้ว่าการลงทุนนี่คือธุรกิจ
เวลาเราไปซื้อเนี่ยไม่ได้ซื้อกระดาษแผ่นหนึ่ง
เพื่อไปเก็ง
มันคือธุรกิจ
อ่
กำไร
จริงๆแต่ว่าเขาเอาหุ้นที่เขาลงทุนเนี่ยที่เขาทำธุรกิจมาให้เรามีโอกาสซื้อ
า อ่า
อ๋อ
เป็น
ไม่ใช่ไป
ใช่เว้ย
เจ้าของธุรกิจ
ไม่ใช่ซื้อกระดาษเพื่อการลงทุนแผ่นเดียวเหมือนกับซื้อลอตเตอรี่
อืม
อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่
แสดงว่าเราลงทุน
อะไรบ้างครับผมพูดใช่ดิถ้าบอกไม่ใช่
อ่าใช่ใช่
เออ
ไปก็ต้องหวังผลประกอบการ
อืม
ลงทุนแสดงว่าธุรกิจนี้มันต้องเติบโตเจริญก้าวหน้า
อ่า
เอ อ
ไม่ใช่ลงทุนไปกูรู้ว่ามึงจะเจ๊งแต่กูเอามึงซะก่อนเผื่อคนมาซื้อต่อจากกูอะไรเงี้ยนะ
อ๋อ เป๊ะเลยเอ๊ะไม่ต้องพูดแล้วให้เขาพูดต่อก็ได้
เป๊ะเลยเป๊ะเลย <laughs> นี่คือข้อที่หนึ่ง
ข้อที่สองฮะ
นี่เป็นหัวใจสำคัญของ value
อ่า
ใช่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 
investment
เดี๋ยวผมจดไว้เลยได้ไหมฮะจด
ได้ได้ได้
It's a business มันคือธุรกิจ
อ่า
มันคือธุรกิจ
อ่า
It's a business
อืม
นี่เราเป็นเจ้าของเราเป็นเจ้าของโรงปูนที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ
โอ้
อ่า
เราเป็นเจ้าของธนาคาร
เราเป็นเจ้าของ
เราเป็นเจ้าของห้างใหญ่
เราเป็นเจ้าของร้านทั่วประเทศ
ร้าน
พูดแล้วมีความภาคภูมิใจ
อ่า
ลูกหลานเราฟังแล้วแบบโอ้โห
โอ้
เดินเข้าไปซื้อของในร้านของเราทันทีแล้วก็ต้องจ่ายตังค์เหมือนปกติ
พ่อเรา
เพราะเดี๋ยวเราจะเอาปันผลที่หลัง
เหมือน นี่ ต้องคิดอย่างนั้นจริงๆลูกหลานเราจะต้องรู้รับรู้ทุกคนว่าเราเนี่ยคือเจ้าของ
ใช่ใช่
อืม
ให้ลูกหลานเหลนโหลนภายหน้า
ไม่ใช่
จะได้มีพระสุธาอาศัย
ไอ้นี่คนอ่านเนาะ
อนาคตจะต้องมีประเทศไทย ไม่ยอมให้ผู้ใดมาทำลาย
เออ
ถึงข่าถึงขู่ฆ่า
ล้างโคตรก็ไม่หวั่น
จะสู้
จะสู้กันไม่หลบหนีหาย
ไอ้ อ้าว
เดี๋ยวนะ พูดมาทั้งหมดนี่
อืม
ก็คือว่าซื้อต้องรู้ธุรกิจ
อ่า
ไม่ใช่ซื้อหุ้นโดยรู้จักแต่ชื่อหุ้นเขาบอกให้ซื้อว่ามันจะขึ้นก็ซื้ออย่างนั้นใช่ไหม
อืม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 ใช่ แล้วหุ้นมันไม่ใช่เป็นสิ่งที่แบบ ไปดูว่าราคามันจะขึ้นในราคามันจะลงอันนี้ไม่ใช่
อ่า
นะ
อืมเอาเออ
ไม่ต้องดูมันขึ้นหรือลงเลยเหรอ
เราดูธุรกิจเขา
ต้องดูธุรกิจ
เออดูธุรกิจเออเว้ยใช่เว้ย
โอ้
เดี๋ยวจะมีค่อยๆ
เออ
ค่อยๆเข้าไปอ๋อ
นี่เพิ่ง
เอาต่อไป
เพิ่งข้อ
เพิ่งข้อแรก
เข็มแรก
แรกเลย
สอง
สอง
เข็มที่สองไอ้
อ่า
ข้อที่สอง
นี่ชักเป็นยาแล้ว
ทิศที่สอง
เข็มที่สอง
ถ้าบริษัททำผลงานได้ดี
อืม
หุ้นเราจะต้องดีเสมอ
อ๋อ
ถ้าบริษัท้
โอ
แย่
อืม
พูดเราก็ต้องแย่เสมอ
หุ้นเราก็แย่เสมอ <laughs> ต้องคิดอย่างนี้
โอ้ต้องให้ reflect
ไม่ใช่ว่าบริษัทแย่เห็นอยู่แต่หุ้นขึ้น
หุ้นขึ้นนะไม่
แล้วไปตามเขาอย่างนี้เจ๊งเอง
อ๋อ ผิดสังเกตแล้ว
เจ๊งเจ๊ง
ไอ้นี่อย่างอาจารย์เสน่ห์เขาบอก
เออ
อืมอืม
เลยไอ้นี่จะต้องเป็นพวกอะไรนะเนี่ยพวก
เออ
อืม
ไม่หลงมัวเมาโอ้
เอ
อ่า
โห
อ่า
อ
คือหุ้นเนี่ยราคาหุ้นกับผลการดำเนินงานเนี่ยไม่ไปพร้อมกันทันที
เออ
อืม
บางทีอาจจะมี
อ่า
แหลกมีหลีดมีช้ามีเร็ว
อ่า
มีบ้างเกิดขึ้นได้
แต่ในไม่ช้า
ต้องสอดคล้องกัน
มันต้องไปอันเดียวกัน
ต้องไปทิศเดียวกันเสมอ
อ๋อ อ๋อ
เพราะฉะนั้นเวลาเราดูธุรกิจเราซื้อหุ้นเนี่ยเราก็ต้องติดตามดูว่า เฮ้ยเขากำไรดีขึ้นไหมยอดขายเพิ่มไหมอะไรไหม
อืม
อืม
อย่าไปสนใจว่าราคาหุ้นมันจะขึ้นจะลงในระยะสั้น
อืม
อืม
ๆและอันนี้มั่นคง 100% ถ้าบริษัทกำไรเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทุกปีเนี่ย
อืม อืม
ไม่ช้าก็เร็วราคาหุ้นต้องขึ้นเสมอ
อ่า
อืม
ไม่ต้องห่วง
ตัวอย่าง ตัวอย่างง่ายๆเหมือนเข็มทิศเนี่ยนะ
อืม
สมมติเราเข็มทิศเราวางไว้อย่างนี้นะแล้วเราปั่นเข็มทิศชู
อืม อ่า
ยังไงมันต้องชี้ทิศเหนือเสมอ
ประเดี๋ยวมันก็วู้มันอาจจะเข็มอาจจะปั่นไปสุดท้ายเดี๋ยวทิศเหนือก็ต้องชี้ไปทางเหนือ
อ่า
อ่า
ทิศใต้ก็ต้องชี้ไปเหมือนเดิม
อ่านี่อาจารย์เสน่ห์เข้าใจละ
อ่า
โอ
เขาเรียก้ว่า enlight หมายว่า
แปลว่าอะไร
ทูเลต
enlight แปลว่า
แปลว่า
บรรลุนิพพาน
ก็ศีลห้าไงนี่
เป็น เป็นแมงเม่าเจ้าเวหา
เออเออ
กลับแล้ว
เออเออ
กลับตัวกลับใจ
เออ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 
กับ คือเข้าใจ
ก็ปันผลก็ถึงได้เพิ่มไง
60% นะผม
เพิ่ม 60% ปีที่แล้วเนี่ยนะ
จาก10 ตังค์จาก10ตังค์เป็น16ตังค์ได้เพิ่มแล้วอย่างมีนัยยะสำคัญ
เออ
ข้อ3
ข้อ 3
อืม
ไปเลย
อืม
หาหุ้นของกิจการที่เข้าใจได้ง่าย
อ
เราสามารถคาดได้ว่าอีก3
ืม
ปี 5 ปี 10 ปีเนี่ยเขาจะเป็นยังไง
โอ
อืม้
projection ไปข้างหน้าได้เลย
อ๋อ
มองได้เลยว่าอีก3
อ๋อ
ปี 5 ปี มันจะต้องเป็นยังไง
อืม
มันต้องเป็นอย่างนั้นแหละ
เพราะเราค่อนข้างมั่นใจเพราะว่าเราเห็น
แสดงว่าไอ้หุ้นประเภทอะไรหมาล่าเนื้อนี่ไม่ค่อยดีเลย
หุ้นที่แบบเราไม่เข้าใจเลยว่ามันทำอะไร
โอ
เป็นพวก
้
หรูเกินไป
อืม
ปิโตรเคมี
อืม
โอ้
เซมิคอนดักเตอร์
โอ้
อะไรพวกเนี้ย
โอ้ complicate สับสนสำหรับพวก
งั้นก็ต้องพูดง่ายๆคือเอาอะไรที่
สับสน
หุ้นมันง่ายๆ
อืม
เช่นทำขนมปัง
เออทำขนมปัง
เรารู้เราเคยกิน
ทำบะหมี่
หรือว่าทำน้ำขาย
อะไรง่ายๆทำน้ำขายก็ยากเลย
นั่นแหละ
ไม่ใช่มันก็เอาน้ำมากรองขายไง
มีเหรอน้ำมากรองขาย
เอาแต่ไม่มีก็น้ำดิบมากรองขายก็เยอะแยะไปก็โถ่เอ้ย
โอ้ โอ้แต่กระบวนการนั่นยากมันต้องมีท่อเทอร์นะ
อ่า
เอารายละเอียดการผลิตไม่ใช่ไม่จำเป็นว่าจะ
กรองแสงต้องทรงเซิงอีกนะ
เออ
ต้องคุกยังไงอะไรยังไง
อ่า
เออเออ
แต่รู้ว่าสินค้าชนิดนี้ ใครเอาไปทำอะไรเอาไปกินเอาไปพอก
เออ
อ๋อ
หน้าเอาไปทำนู้นเรามีโอกาส
แล้วรู้ว่าอีก30 ปีก็ยังใช้อยู่
อ่า
โอ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยนะ
้
อืม
ค่อนข้างมั่นใจว่าอีก3
อืม
ปี5 ปีเนี่ยกิจการนี้มีแต่ดีขึ้น
อื
อืม
หรือไม่ก็ไม่มีทางตกต่ำคนต้องกินต้องใช้
ม อื ม
และเจ้านี้จะต้องเก่งจะต้องดี
อืม
เก่งขึ้นเรื่อย
ได้เปรียบขึ้นเรื่อยๆเป็นกิจการที่ใหญ่ขึ้นเรื่อย
ๆโอ
มองง่ายเข้าใจ
้
ๆมองง่ายเข้าใจ
อาจจะยากสำหรับคนอื่นแต่เราเข้าใจ
เราเข้าใจ
สมมติว่าผมเป็น engineer
อืมอ่า
บริษัทก่อสร้างผมก็จะเข้าใจอย่างนี้ใช่ไหม
อ่า อ่า
โอ
แต่ต้องเข้าใจแต่ไม่ได้แปลว่าบริษัทก่อสร้างดี
้
อ่
โอ
แต่ผมต้อง
า
้
เป็นสิ่งที่ผมรู้จัก
อ่า
เข้าใจว่ามันเป็นยังไง
โอ
อืม
ผมเป็นหมอผมก็เข้าใจโรงพยาบาล
้ อื
ใช่ก็ต้องเข้าใจ
ม
แต่ว่าเรารู้ว่าเราเป็นหมอเรารู้ว่ากิจการโรงพยาบาลเนี่ยคนไข้ก็มาทุ
อืม
กปีอะละแล้วก็มาตรวจสุขภาพมาอย่างนี้แล้วเราก็คิดค่าหมอค่ายาค่าอะไรเข้าไป
เรารู้ว่ามันจะขึ้นจะลง
อ่า
อื
เราว่าหวัดใหญ่2009มานี่โรงพยาบาลดีอย่างนี้อย่างนั้นเรารู้จัก
ม แล้วเราก็ ลงพยาบาลเพราะว่าปีนี้มันมีหวัดใหญ่2009ปีหน้าก็มีหวัดใหญ่2010ต่อไปก็2011ต้องมีต่อไปแน่นอน
มีทุกปี
อืมอืม
มีทุกปี
ก็ควรจะลงไปตรงนี้
อันนี้ไม่ได้แปลว่าอย่างนั้น เดี๋ยวท่านผู้ชมฟังตาม
มันสำคัญในตอนแปลความนี่แหละ
เขาหมายถึงว่า ธุรกิจที่เราไปลง
แปลความ
อืม
อืม
ต้องเป็นธุรกิจที่เรามอง3 ปี5 ปีข้างหน้าอย่างชัดเจนได้ง่าย
อืมอืมได้ง่าย
อืม
ไม่ใช่มองไปแล้วยังไม่รู้ไม่แน่ใจอาจจะดีมากเลยอาจจะแย่
เออ
อ่าใช่ใช่
มากดูไม่ออก
อืม
อืม
ใช่ไหมเหมือนพวก
อันตราย
อ่า
แทงหวยใช่ไหม
อืม
อ่า
ไม่รู้จะออกอะไร
อืม
อ่า
ไอ้นี่ต้องชัดเจน
ต้องชัดเจน
อืม
ง่ายๆเหมือนกับ
ต้องชัดเจน
เรา
ส่วนใหญ่กิจการพวกนี้จะเปลี่ยนช้าไม่ค่อยเปลี่ยนหรอก
อืม
อ๋อ
แต่เปลี่ยนก็เปลี่ยนทางทางดีขึ้น
อืม สี่
ข้อสี่
สิ
อ่า
การลงทุนที่จะทำให้เราได้ผลตอบแทนที่ดีเนี่ยนะ
อ่า
อืม
ต้องลงทุนในกิจการที่ดี ราคาหุ้น ไม่แพง
อืม
หรือราคาหุ้นยุติธรรม
อื
บางทีของดีราคามันก็ไม่ถูกนะ
ม
แต่ลงไปเถอะเนี่ยได้ผลตอบแทนดี
อืม
เดี๋ยวนะกิจการที่ดี
เอาใหม่
อืม
คำว่าความหมายก็ว่ากิจการที่ดีคืออะไร
ราคาหุ้น ก็เนี่ยที่ผมว่าเนี่ยก็ขายดีกำไรดีเติบโตดี
อืม
มีกำไรมีปัญหาธุรกิจ
ธุรกิจต้องดีด้วยไหม ธุรกิจต้องโปร่งใสไหม
ด้วยอันนี้ก็ด้วย
อ่า
ก็ธุรกิจที่ดีก็ต้องโปร่งใส
อ่า
ธุรกิจที่ดีเนี่ยต้องขายดี
โปร่งใสก็เช่นมองเข้าไปในร้านเห็นหมดว่าขายอะไร
กำไรดี
เพราะว่ามันปิดกระจกแต่หน้าร้านเนี่ยจะ
ใช่
ประตูไม่เคยปิด
ได้รู้ ไม่เคยปิด
<laughs> ใช่ อ่า
อ่า
โปร่งใสก็คือว่า
ข้างหลังส่วนใหญ่ก็ แล้วร้านเนี่ยพวกนี้ข้างหลังน้ำจะอยู่ข้างใน
ตามอะไร
จะได้เดินก็ไปคว้า
พอเดินเข้าไปพอเดินเข้าไปก็จะมีติ้งต่องนิดหนึ่ง
เดี๋ยว
<laughs>
เอา
อ่า
ไปเหลือเกินอืม
อย่า อย่ากิจการที่ไม่ทำให้เรารวยเนี่ยคือกิจการที่ ไม่ดี แม้ว่าราคาถูกก็ไม่ดี
เดี๋ยวฟังแล้วงง
ถูกก็ไม่ดี
อะไร
อืม
ฟังแล้วงงกิจการที่ไม่ทำให้เรารวยกิจการที่ทำให้เราไม่รวยอ่ะเราซื้อไปแล้วไม่คุ้มอ่ะ
อ่า อ่า
ก็คือกิจการที่
ก็คือกิจการนั้นมันไม่ดี
ไม่ดีแม้ว่าราคาถูก
ถึงแม้จะถูกก็ตาม
อ่าก็
พูดง่ายๆคือของราคาถูกเนี่ยมัน ต้องดูความดีของมัน
อืม
ไม่ใช่ดูราคามัน
อ่า
อ๋อ
ของดีราคาแพงไม่เป็นไร
อ่า
ใช่
เออ
ของไม่ดีราคาถูกอย่าไปยุ่งกับมัน
ของดีราคาแพงก็ไม่ดี
เออ
อ้าว ไม่ดี
ของดีต้องราคาถูก
ฮะ
หรือราคายุติธรรม
เออราคาสม
นี่
อ๋อ
เหตุสมผล
คือสิ่งที่จะทำให้เรารวย
อย่างแรกคือเน้นของดีถูกไหม
อ๋อ อ่า
เน้นของดีแล้วถ้าราคายุติธรรมหรือราคาถูก
ใช้ได้เลย
ยิ่งดีใหญ่
ใช้ได้แต่ถ้าของไม่ดีราคาถูกก็ไม่เอา
อ่า
ไม่เอาของดีราคาแพงก็ไม่เอา
อ่า
แล้วมันมีเหรอ
ของดีราคาแพง
ไม่ของดีราคาถูกอ่ะ
แต่ของที่ว่า
ก็ต้องหาไง
มันไม่มีในโลกนะมี
อ๋อ
มีนานๆมันก็เผลอโผล่มาที่ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงบอกว่า เราไม่จำเป็นต้องไปหาเยอะแยะ
ต้องรีบร้อน
ไม่ต้องรีบร้อนค่อยๆหา
อ๋อ
ค่อยๆหา
มันเหมือนกับงมเข็มในไม่ใช่ในมหาสมุทร
ในอ่าง
ในอ่างพอหาได้
ในโถเล็กๆ
อ่า
ถูก